สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปรับชมวิดีโอของเรานะฮะก็ฝากมาติดตามช่องคุณยุ้ย Channel ด้วยแล้วกันนะครับถ้าหากว่าคุณผู้ชมเนี่ยไม่อยากพลาดฟังเพลงเพราะๆแบบนี้นะฮะก็มาติดตามช่องคุณยุ้ย Channel ไว้นะครับและเดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับผมมี คลิปพิเศษพิเศษเกี่ยวกับคุณยุ้ย Channel ด้วยอะไรนั้นเดี๋ยวรอชมแล้วกันครับ
Happy New Year Happy New Year ขอให้ดีงามกันทุกๆคน
คุณเมฆลาครับ เจ้าของ MD Travel
คุณเมย์ใส่ชุดแบบนี้แล้วสวยมากๆเลยนะครับ
คนหน้าด้านไร้ยางอาย
คุณเมย์กำลังจะทำให้บ้านหลังนี้เป็นบ้านบาป
ทำไมเมย์ถึงกลัวไอ้งูนั่นนักหนาฮะ
คุณรีบกลับไปซะ ก่อนที่ต้องทิ้งชีวิตที่นี่
ไอ้งูตัวนั้นมันเป็นอะไรเมย์
ใครที่มันจงใจทำร้ายเรา มันก็สมควรได้รับโทษ
Happy New Year Happy New Year ให้มีความสุขทุกๆคน
สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับพบกับช่อง วาไรตี้ Channel แล้วก็รายการ แนะนำละครใหม่นะครับก็วันนี้นะครับก็วันนี้มาเจอกับเราอีกครั้งนะครับก็วันนี้มากับละครที่ แซ่บที่สุดนะฮะไม่ใช่ละครบู๊ แอคชั่นแม้แต่อย่างใดนะครับกับละคร แม่เบี้ย ขออภัยครับแม่เบี้ยนั่นเองนะฮะก็เป็นนวนิยายเรื่องหนึ่งนะครับที่ ถูกนำสร้างเป็นภาพยนตร์มาแล้ว2ครั้งหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับครั้งนี้ก็ช่องเจ็ดสีนะครับนำกลับมาทำเป็นละครนะครับนำแสดงโดยนาวพิสารนาถและก็คุณเอสกันตพงศ์นะครับ พี่รถเมย์คนึงนิดนะครับแล้วก็ผู้จัดไม่ใช่ใครไปนะครับคือพี่ผู้จัดโอ้วันนี้เป็นไรเนี่ยพูดรัวๆเลยผู้จัดละครหน้าใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะฮะก็คือพี่เอสุกชัยนั่นเองครับก็ หลายๆคนน่าจะรู้จักพี่เอสุกชัยเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับว่าเป็นใครนะครับ แม่เบี้ยนะครับเรื่องราวเป็นยังไงแม่เบี้ยเรื่องราวความรักรักโลภโกรธหลงเรื่องราวความรักแล้วก็ คนกับงูนะครับก็เอาคร่าวๆแล้วกันเนาะพระเอก อันนี้ไม่แน่ใจว่าในเรื่อง ในละครเนี่ยมันจะเหมือนภาพยนตร์ไหม เอาตามเนื้อเรื่องของ ละครและภาพยนตร์แล้วกันเนาะ ภาพยนตร์ที่ผมเคยดูนะฮะนำแสดงโดยพี่ชาคริตย้ำนามนะครับ ละครเรื่องนี้ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก็คือตัวพระเอก ไปดูบ้านเรือนไทยนะฮะไปดูบ้านเรือนไทยแล้วก็ไปซื้อบ้านหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจประมาณเนี้ยผมก็จำได้ประมาณเนี้ย แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าในละครนะครับจะเหมือนใน ภาพยนตร์หรือเปล่า ที่แน่ๆ ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นแนวอีโรติกค่อนข้างเยอะนะครับฉากว่าวิวเป็นค่อนข้างเยอะในภาพยนตร์นะครับก็ แต่ว่าในทีวีเนี่ย อาจจะเห็นน้อยนะครับไม่สามารถ เผยแพร่อีโรติกได้มากมายเพราะว่า เป็นออกแนวที่เป็นอะไรอะทีวีเนาะก็เราไม่สามารถเห็นฉากอีโรติกเลยนะฮะละครเรื่องนี้นะฮะ ก็ หลายๆคนอาจจะได้เห็นตัวอย่างที่ผมปล่อยให้ดูบ้างแล้วนะฮะก็ ต้องบอกว่าค่อนข้างที่ แตกต่าง กับภาพยนตร์พอสมควรนะครับหลายๆคนอาจจะเห็นตัวอย่างแล้ว ถ้าใครยังไม่ได้เห็นเนี่ยผมก็นำมาให้ชมกันแล้วนะครับก็ มันก็ค่อนข้าง แตกต่างจากภาพยนตร์น่ะ คือละครก็คือละครน่ะเพราะว่าจะมี ความอิจฉาริษยาอะไรเนี่ยมันก็ยังมีเป็นละครอยู่บ้างนะฮะก็ อาจจะไม่ตรงกับภาพยนตร์แม้แต่อย่างเดียวนะครับ แต่มีผมบอกว่ามีคนปล่อยว่าเป็น CG งูเนี่ย ค่อนข้างออกมาสวยมากสวยงามนะฮะ แต่ผมเห็นบ้างแล้วเห็น CG ของที่เขาทำเป็นงูแล้ว ก็ถ้าถามว่าเหมือนของจริงมากไหมก็ เกือบ 100% นะแต่ว่าค่อนข้างเหมือนอยู่ เหมือนของจริงเลยนะเนียนมากนะฮะ ไม่ใช่เป็นภาพแบบกราฟิกอะไรมากมายนะฮะ ถามว่ามีแฟนตาซีไหม ผมว่าแฟนตาซีค่อนข้างน้อยนะไม่ค่อยมีเยอะหรอกนะครับไม่ค่อยมี นะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับกับ แนะนำละครใหม่กับละครแม่เบี้ยนะฮะทาง ช่อง 7 HD นะครับก็ออกอากาศน่าจะจันทร์อังคารนะ ต่อจากคาถาสิงห์นะฮะก็ ใกล้ที่จะได้ชมแล้วนะครับแม่เบี้ยนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นนะฮะหลังจากที่ละครออกอากาศเมื่อไหร่ไปหนึ่งตอนเนี่ยผมก็จะนำมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับครั้งนี้ก็มาแนะนำให้กับคุณผู้ชมก่อนนะครับกับละครแม่เบี้ยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปหน้า ผมจะนำละครอะไรมารีวิวให้กับคุณผู้ชมอีกนะฮะแนะนำกับคุณผู้ชมอีกก็ ติดตามชมได้นะครับใครที่ อยากดูละครใหม่ๆแนวใหม่ๆแล้วก็รีวิวละคร ต้องขอย้ำนะครับผมไม่ spoil ละครนะไม่มีการ spoil มาพูดแล้วก็มาเดาอย่างเดียว ถ้าต้องว่า spoil อ่ะมันจะสนุกไหมอ่ะ ก็ไม่สนุกดิถูกปะเราก็พูดพูดไปแล้วคนดูที่มาดูเรา เขาก็ไม่พอใจใช่ไหมฮะ เราก็ spoil ไปทำไมนะไม่เอาผมไม่ spoil ครับผมก็ พูดตามที่ เรารู้เราพอจับเนื้อเรื่องได้ หรือเรื่องย่อเนี่ยผมก็พอเล่าได้นิดหน่อย ไม่ต้องเยอะนะฮะโอเคครับเจอกันใหม่ครับครั้งหน้าอย่าลืมครับ ครั้งหน้าจะมีละครอะไรมารีวิวให้กับคุณผู้ชมอีกเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ